ปากแค่นี้แปะแค่นี้คือดูชอบแล้ว
เออ
แป๊บหนึ่ง
ฮะ นี่มันก็ได้แล้วนะจริงๆแล้วอ่ะ
แจ๊ดพี่บอกเลยเอ็งคือไอคอนของคนทั้งประเทศ
เออ
แจ๊ดนี่ล็อกแรกล็อกแรกไม่รู้จะพะวงทางไหนก่อน
เฮ้ย ต้องงี้เว้ยเฮ้ย
มันมีคนบ้า
เออ
นี่มึงเป็นแฟรงเกนใช่ไหม
ชอบมาก ชอบอ่ะชอบมากอ่ะ
ของแจ๊ดเนี่ยแต่งนี้มันฮาละของพี่อ้นหล่อๆอย่างนี้ไม่ควรทำ
เออ ของพี่อ้นหล่อๆอย่างนี้ไม่ควรทำพี่จริงๆพี่
คิ้วคิ้วหนาไป
เอานี่ นี่กะนี่กะว่าหล่อสุดในชีวิตที่เคย
ยัง
เฮ้ยตั๊ก
อืม
ดึงเบาๆก็ได้นะ
เบาๆแล้วเนี่ย
เจ็บเจ็บเหมือนกันนะขนร่วงเลยเนี่ย
นี่ถือว่าน้อยไป
คือจะบอกการ acting เจ็บเนี่ยไม่มีใครเกินเด็กคนนี้ หม่อมน้อยต้องมาขอร้องเขาให้ไปสอนการแสดง acting
ไม่เคยเลยไม่เคยเลยไม่เคยเลย ไม่เคยเลย
เด็กคนนี้ผมบอกได้เลยว่า
อะไร พี่บอลอย่าไปแกล้งเขาไม่ดีหรอกแกล้งเพื่อนไม่ดีหรอกครับแกะเหอะ
โอเคโอเค คนอย่างพี่เคยทำอะไรน้องไหมเคยแกล้งน้องไหม
เฮ้ยคนเราเป็นเพื่อนกันมันต้องใส่ใจ
เอ้ย เอ้ยอ้นอย่ายุ่งเดี๋ยวขี้เคียง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้จัดดีๆนะ
โอ้ย โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
ย โอ้ยโอ้ย
มีความสุขจังเลยอ่ะ
โอ้สุขมึงคนเดียวเลย
เฮ้ยต้องวันนี้ acting เกิน acting เกิน acting เกิน
อะไรอะไรนะ acting เกิน
acting เกิน acting
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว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 
เบาๆดึงเบาๆดึงเบาๆโอ้ยพี่ครับพี่ครับเบาๆดึงเบาๆโอ้โหกาว
ไอเหนียวขนาดนี้เนี่ย
เคยดูในทีวีนี่ว่าเขาไม่เจ็บหรอกเขา acting เหมือนกันแหละที่ที่คุณผู้ชมดูก็คือ
แล้วพี่
acting จริงๆไม่ไม่เจ็บอะไรหรอกนะครับ
acting เหรอนั่งให้
เอ้ยไม่หายแล้วกาวเว้ย
อ่าวันนี้นะพวกเราก็ต้องขอบคุณพี่อ้นสราวุธด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่อ้นนะครับผม
ครับ
ที่ให้เกียรติกับรายการ
ครับ
ใช่ครับ
บริษัทฮาไม่จำกัดของเราถ้ามีโอกาสก็มา
ใช่ครับ
มาอีกนะ
อีกนะพี่นะ
ผมผมผมมาได้อีกเหรอครับ
นะ โอ้ยสบายพี่
ได้ มาได้
ได้ไหม
อะไรพี่
ผมมาได้ไหม
มาได้เดี๋ยวผมก็ได้ให้พ็อปเก็บตะกทงตะกเทปไปดีๆแล้วพี่มา
อ่ะวันนี้นะฮะขอบคุณพี่อ้นนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ครับ
ผมขอบคุณ
มากเลยครับขอบคุณ
ผม
ครับ
มากเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และเสาร์หน้าครับแขกรับเชิญใครมาครับคุณแจ๊ค
กิ้งไส้กรอกฮะ
เขาคือใครอ่ะ
เป็นคนทำไส้กรอกฮะ
อ่า
ทำไส้กรอกอันเท่าหมอนข้างขายที่ตลาดรถไฟอัน
อ๋อที่เขาขายไส้กรอกแล้วเวลาเวลาทำเขาร้องเพลงไปเพลงอะไรนะที่เขาร้องทำตอนทำไส้กรอกอ่ะ
ฮะ แล้วก็ตอนเขาแบกมาไงผ่านเข้าเข้าตลาดรถไฟจะเห็นเขาอยู่คนเดียวเลยถือถือไส้กรอกมาแล้วก็วิ่งแล้วก็กิ้งไส้กรอกกิ้งไส้กรอกกิ้งไส้กรอกมาแล้วครับกิ้งไส้กรอกกิ้งไส้กรอกกิ้งไส้กรอกมาแล้วแผ่ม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 เดี๋ยวอยู่คนเดียวอ่ะเดี๋ยวไปดูอ่ะในนั่นอ่ะ